เจาะลึก FVG หรือ Fair Value Gap เลือกยังไงไม่พลาด สวัสดีครับผม OXY OXY Trade บริการเทรดของ OXY นะครับ คลิปนี้เราก็มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการพูดถึงเรื่อง Fair Value Gap นะครับ เพราะหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเข้าในตำแหน่งของ Fair Value Gap นะครับ แต่มักจะพลาดอยู่บ่อยๆ และในช่วงของการเคลื่อนที่ของราคา มันมี Fair Value Gap เกิดขึ้นหลายจุดนะครับ แล้วเราจะเลือกเทรดตรงไหนดี Fair Value Gap ไหนที่จะมีโอกาสทำให้ราคาเด้งมากที่สุดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์กันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Eightcap Eightcap
เป็นโบรกเกอร์เจ้าแรก ๆ ที่พาเทรดเดอร์ไทยเข้าไปเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้ ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วยังได้รีวิวการโหวตจากเทรดเดอร์บนแพลตฟอร์ม TradingView ด้วย ด้วยสกอร์ที่สูงมาก Eightcap โดดเด่นที่สุดในด้านการเทรดทองคำซึ่งมีค่าสเปรดที่แคบมาก ๆ เลยนะครับในตลาดเพียงแค่ 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติม เทรดได้ทุกกลยุทธ์ไม่มีเงื่อนไขในการถือออเดอร์ จะถือสั้นเปิดปิดเพียงเสี้ยววิ หรือจะถือยาวข้ามเดือนข้ามปีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมีความเสถียรมากในการส่งคำสั่งซื้อขายเพียง 0.004 วินาทีเท่านั้นเอง สภาพคล่องระดับพรีเมียมเลยนะครับ
และข่าวดีสำหรับพี่น้องเทรดเดอร์ชาวลาว สามารถเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้แล้ว เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วนะ โอเคนะครับ เรามาพูดถึงตัวของ Fair Value Gap เลยดีกว่าละกันนะครับ ในส่วนของ Fair Value Gap เนี่ย วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึง ลักษณะพฤติกรรมหรือว่าการฟอร์มตัวอะไรของ Fair Value Gap แล้วนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยในการเลือกพิจารณาและในการ ทำยังไงที่จะได้ Fair Value Gap ที่มันแม่นที่สุดในการเทรดในการเข้า entry นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น part ของการ entry แล้วนะครับ โอเค เรามาพูดถึงตัวที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ ตัวที่ 1 เลยจะเป็นการ refinement นะครับโดยเป็นการใช้ 2 time frame นะครับ ร่วมด้วยในการที่จะพิจารณา Fair Value Gap หรือว่าตำแหน่งที่เราจะเข้าเนาะ เพราะว่า ตั้งแต่ที่เราเรียนมาต้นๆนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินมาว่า เอ้ย ถ้าเจอ Fair Value Gap จุดที่เราจะเข้าคือตัวที่อยู่บริเวณ ขอบของ Fair Value Gap นะครับอาจจะเป็นตำแหน่งขอบของ Fair Value Gap หรือว่าจะเป็น 50% ของ Fair Value Gap เราเลือก pending ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากได้รายละเอียดที่มากขึ้นล่ะ เราควรที่จะพิจารณาอะไรบ้างนะครับนะตัวที่ 1 ก็คือเป็นการ refinement หรือว่าเป็นการ ซูมย่อยเข้าไปเพื่อที่จะหา Fair Value Gap ที่มีรายละเอียดแล้วก็มีนัยสำคัญ ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ คือการที่เราใช้ 2 time frame ซึ่งในการเลือก time frame ที่เราจะ refinement นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ time frame ไหนนะครับ ถ้าเป็นอย่างของผมนะ ผมจะอ้างอิง relationship หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่าง time frame เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 time frame บวกลบนะครับ เช่น สมมุติว่าเราใช้ high time frame เนี่ยเป็นในส่วนของ time frame ใหญ่เนาะสมมุติว่าผมพิจารณาตรงนี้ให้เป็น high TF นะครับ เราก็ จะพิจารณา refine ที่ low TF นะครับ ดังนี้นะ สมมติว่าเป็น H1 นะครับเอาเป็น H4 ก่อนแล้วกัน H4 นะครับ เราจะ refine ไว้ที่ประมาณไหนก็สามารถที่จะดูที่ H1 ถึง M30 ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นไปมันอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญมากครับ หรือว่าความคลาดเคลื่อนมันจะเยอะขึ้นเนาะ ตามด้วย H1 นะครับ H1 ผมจะใช้ที่ประมาณ M15 นะครับM15 ถึง 5 นะ คือทำไมถึงต้องควบนะครับ บางทีเราต้องสลับไปสลับมานิดนึงเนาะเพื่อที่จะดูว่าอันไหนมันชัดกว่ากัน ถ้าผม fix เป็นตัวเดียวไปเลยเนี่ย บางทีมันไม่ยืดหยุ่นไง เราเปิดไปแล้วเราไม่เจออะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราโอเคขยับไปอีกนิดนึง อีกหนึ่งระดับแล้วเราเห็นว่ามันมีความชัดกว่า มันมีความเคลียร์กว่าในการเลือกเนี่ยพิจารณาเนี่ยเราก็ใช้ตัวนั้นนะครับ แล้วถ้าเป็นใน low time frame ล่ะ M15 นะครับ M15 ตัวนี้มันก็ M5 แล้วเนาะต่ำสุดนะครับ คือถ้า M1 มันก็จะใช้ในการ entry ละ เราก็จะใช้ ระดับ time frame ประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็น M5 ก็เป็น M1 นะครับ ตามนั้นเลย แต่ถ้าที่จะมีนัยสำคัญก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ระดับนี้นะครับ3ระดับนี้ ส่วนไอตัว M5 M1 เนี่ย เราจะถือว่ามันเป็น entry time frame ละนะครับ ถ้าเราจะใช้ในการ confirm ใน time frame ที่ต่ำละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง refine อะไรมากมายนะครับ โอเค เรามาพูดถึง ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าเรา refine ยังไงยกตัวอย่างตรงบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมว่าในตำแหน่งนี้นะครับ ราคาเนี่ยนะครับ มีการวิ่งแล้วก็สร้าง fair gap ไว้เนาะ การสร้าง fair gap นะครับ คือการที่ราคานะครับนะราคามีการ ฟอร์มตัวตรงนี้ใช่ไหมครับ ฟอร์มตัว high แล้วก็ low เรียบร้อย เกิดการสร้างตัวของ gap ตรงนี้เกิดขึ้น มันเกิด fair gap ไปแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำไปเลยก็คือเราจะมาดูใน low time frame ขยับใน time frame ตามที่ผมพูดก่อนหน้านี้เนาะ เพื่อที่จะดูรายละเอียดภายในนะครับว่า เอ้ย มันมี fair gap ตรงไหน ถามว่าเข้าตั้งแต่ขอบตรงนี้เลยได้ไหม ได้นะครับ ไม่ผิด แต่ถ้าเราอยากจะ refinement หรือว่าเลือกตัวที่แบบจุดเข้าที่เรารู้สึกว่า เออ ไอแฟร์ตรงเนี้ยกับ SL ตรงนี้หรือว่าที่ low ของแท่งก่อนหน้าเนาะ ตามคอนเซปต์นะครับ มันไกลเกินไป มันกว้างเกินไป เราจะเข้าตรงไหนดี 50% fair gap ไหม หรือมีอะไรอีกบ้างล่ะ ที่มันจะเพิ่มนัยสำคัญให้เราได้คำตอบคือเราไปดูที่ low time frame ครับ และเราจะได้จุดที่เป็น final นะครับ final FVG นะครับ หรือว่าเป็น FVG สุดท้ายในกรอบนี้นะ ย้ำว่าในกรอบนี้นะครับ เหลื่อมได้นิดหน่อย แต่ถ้ามันอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้น่าสนใจมากละสำหรับผมนะครับนะควรที่จะอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างจากภาพนี้นะครับ เห็นไหม อันเนี้ยผมอ้างอิงมาจาก time frame M15 นะครับ ก็ตรงนี้เป็น M15 นะ ส่วนตรงนี้เป็น M5 นะครับ ใน M5 เนี่ยนะครับ ใน M15 เนี่ยเราเห็นแล้วว่าตรงนี้คือจุดที่สร้าง fair gap ลงมานะครับ แล้วก็จบแท่งคือตรงนี้ ต่อมานะครับ ราคา เอ้ย ถ้าเราจะเข้าเราจะเข้าตรงนี้เลยดีไหม รอให้ราคา pull back ขึ้นมาแล้วเรา pending ตรงนี้ หรือว่า pending 50% ดีนะครับ โอเค ผมก็เลยซูมไปดูที่ M5 นะครับ ตรงนี้ low time frame เป็น M5 นะ ผมก็จะเห็นว่า โอเค เฮ้ย ราคาเนี่ย ใน M5 เนี่ย fair gap มันมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้รวบกันเลย แล้วจุดไหนล่ะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญในการเลือกนะครับอ่ะก็จะเป็นชุดนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแท่งเนี้ยเป็น final ของ Fair Value Gap แหละนะครับ เห็นไหม มันเป็น Fair Value Gap สุดท้ายนะครับ ที่เป็น Fair Value Gap ที่มันส่งมาตั้งแต่ M5 จริง ๆ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็มีโอกาสที่จะแข็งแรงกว่านะครับนะนั้นเวลาถ้าเราจะเลือก pending เราก็เลือก pending จุดนี้นะครับได้นะครับเห็นปะก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่มัน overlap กันพอดีนะครับ ก็คือระหว่างตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ชุดของ M 15 นะครับ ก็คือชุดใหญ่นี้ อันนี้ผมซูมเนาะมันก็เลยคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยจุดที่เขาทับกันพอดีก็จะเป็นจุดตรงนี้ ถ้าเราจะ pending เราก็ pending ตรงนี้ได้นะครับ sell limit เนาะย่อนะครับ ย่อ sell limit ตรงบริเวณกรอบนี้นะครับ ตามภาพเห็นไหมก็จะได้บริเวณที่เรียกว่าปลายไส้เลยนะครับ ตรงภาพนี้เป็น time frame M15 เนาะราคาขึ้นมานะครับปึ๊บจุ๊บเด้งลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เก็บมาประมาณ 5R นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่1นะครับ โอเคไหมในฝั่งของขาขึ้นก็เหมือนกันนะครับอย่างในภาพตัวอย่างเนี่ยผมทำสไลด์เป็นขาขึ้นเนาะส่วน example เนี่ยนะครับเป็นขาลงอ่ะทีนี้มันก็แค่สลับกันไปสลับกันมาครับ ส่วนการเลือกวาง TP เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับเราละ เราจะ TP ที่กรอบนี้นะครับ หรือ TP ที่ด้านล่างนี้ หรือจะ low ตรงนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลย แต่ว่าผม TP เบื้องต้นให้เห็นเนาะก็จะประมาณกรอบนี้นะครับโอเคไหมอ่ะใน part ต่อไปนะครับ ส่วนที่2โอเคส่วนที่ 2 คือ Fair Value Gap แบบ second entry นะครับ ตัวนี้ก็มีความแข็งแรงพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมสอนในคลาส SMC ผมด้วยนะครับ ในการเลือกใช้ Fair Value Gap ในการ entry นะครับอ่ะก็จะเป็นจุดที่เวลาเราถูกสอนมานะครับ ว่าเฮ้ย Fair Value Gap มันถูกใช้งานมาแล้ว แตะไปแล้วมันไม่ face แล้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้ได้อีกไหมมันเกิดช่องว่างของราคาอยู่เนี่ยนะครับอ่ะเราควรที่จะเข้าอยู่หรือเปล่า มันมีนัยสำคัญอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเรา test แล้วเนี่ยหรือว่าเราเห็นบ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีโอกาสที่ราคาเขาจะลงมา fill เนาะหรือว่าลงมา mitigate เนี่ยได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยก็มีการวิ่งลงมาทดสอบนะครับแต่ไม่ได้ทดสอบแบบลึกมากนะครับ คือแบบจิ้มนิดเดียวอะวิ่งลงมาจิ้มแล้วก็ไปเลยนะครับอันเนี้ยเราถือว่าเป็น first touch นะครับ ก็คือเป็นการสัมผัสครั้งแรกของราคาเห็นไหม เขามีการแตะ fair value gap แล้ว อันนี้ฝั่งขาขึ้นเนาะ ฝั่งขาลงก็เหมือนกันนะครับ ราคาลงมาฟอร์มตัวลงมาสร้าง fair value gap ตรงนี้คือกรอบ fair value gap อ่ะราคาแท่งถัดไปมีการวิ่งขึ้นมาแตะนิดนึงแล้วก็ส่งราคาเราอาจจะคิดว่าเฮ้ย fair value gap ถูกทดสอบไปแล้ว ถูกต้องครับเขาถูกทดสอบไปแล้ว แต่ถามว่าใช้ได้ต่อไหมคำตอบคือใช้ได้อยู่นะครับแต่เราจะใช้อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราต้องมองว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ มองให้มันเป็น liquidity ครับมองเป็น LQ เนาะ เพราะอะไรล่ะ เพราะ ตอนนี้ทุกคน ได้ศึกษาได้เรียนรู้เรื่องของ Fair Value Gap ไปแล้วนะครับ ในสื่อโซเชียลมันมีค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามองในมุมของ Smart Money ที่ราคาวิ่งเคลื่อนที่หา สภาพคล่อง วิ่งเคลื่อนที่หา อะไรครับ liquidity เนาะ ดังนั้นจุดบริเวณนี้มันหมายความว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีคนเข้าออเดอร์ไปแล้ว อยู่ในบริเวณนี้จำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีโอกาสที่ราคาจะลงมาอีกครั้งหนึ่ง และช่องว่างของราคาก็จะเป็นตำแหน่งเนี้ยนะครับ คือจะเป็นจุดบริเวณที่เราจะทำการ pending เข้าออเดอร์ก็คือพยายามเลือก ราคาหรือว่าตำแหน่งราคาที่เหนือตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องขอบนะ ผมมองว่า ประมาณ 50% ของโซนที่เหลืออยู่นะครับ เป็น second entry เนี่ย ตรงนี้ถือว่าโอเคนะ ก็ สิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ คือราคา test แล้ว test แล้ว สิ่งที่ 2 คือ ถ้าเราจะ pending คือเอา 50% ของกรอบ มันจะได้กรอบที่สั้นลง แต่ถ้าเรา อยากละเอียดมากขึ้น เราก็อาจจะไปบวกกับตัวที่1นะครับ ก็คือบวกกับเรื่องของการ refinement เนาะ เราอาจจะได้โซนตรงนี้ที่มันเหลืออยู่เนี่ยที่มันแคบกว่าเดิมก็ได้ โดยที่มี liquidity รองรับ ตรงนี้ก็จะมีความแม่นยำค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะครับ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมราคาเขาปิดแท่งนะครับ ตรงนี้เป็นแท่งที่ 1 ใช่ไหมครับนะตามที่เรารู้จัก fair value gap เนาะ เกิดขึ้นจาก 3 แท่งใช่ไหมครับ ตรงนี้คือแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 ราคา push ขึ้นนะครับนะเป็น imbalance แท่งที่ 3 ราคาลงมาปิด เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดช่องว่างของราคา เกิด gap ขึ้น ตรงนี้คือ gap ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ FVG ที่1นะครับเขียนผิดไม่เป็นไร ตรงนี้คือ FVG นะครับ ต่อมาแท่งที่ 4 นะครับ ราคาวิ่งพยายามลงมาละ ถือว่า test fair value gap แล้ว แล้วเด้งขึ้นไป ก็จะมีคนถามแบบนี้ถือว่า fair value gap ถูกทดสอบไปแล้วหรือยังครับ ใช่ครับ fair value gap ถูกทดสอบไปแล้ว ราคาเขาพยายามลงมา fill ละ แต่ fill ไม่สนิทไง ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลือช่องว่างอยู่ แล้วราคาก็ push ขึ้นไป ทีนี้เราก็จะมองว่า เฮ้ย ไอจุดที่มันมาทดสอบเนี่ย มันทำหน้าที่เป็น liquidity ได้ ถ้าเราจะเข้าเราต้องเข้าหลัง liquidity ใช่ไหมครับ จุดเข้าคือจุดไหน อ่ะ ก็อาจจะเอาครึ่งหนึ่ง50%ของ fair value gap ที่เหลืออยู่นะครับ หรือ จะเอาที่ขอบ แท่งนี้นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็น order block เห็นปะมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกโซนไหนล่ะนะครับ แต่ณที่นี้ณตอนนี้เราพูดแค่เรื่องของ fair value gap ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะ pending เราก็เลือกที่ขอบ fair value gap นะครับ ดูกันต่อนะครับ เห็นไหม ถัดมานะครับ ราคาก็วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมามองตรงบริเวณนี้เป็น liquidity ใช่ไหมครับ จิ้มลงไปเห็นไหม อันเนี้ยไม่ถึงโซนด้วย ถ้าใครรอที่โซนนะครับ รอที่โซนก็ตกรถหรือว่า missing trade ไปนะครับนะราคาก็มา mitigate ที่แถวๆบริเวณ 50% fair ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 4R นะครับ หรือว่า 3R เนาะประมาณนี้ จบนะครับอ่ะในส่วนที่ 2 ในการเลือก entry นะครับ ต่อมาเรามาดูอันสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้เข้าไปนะครับ คือเป็น SNR บวกกับ Fair Value Gap นะครับ อันนี้ก็แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็แข็งแรงมากๆนะครับ สิ่งที่ผมพูด 2-3 อันก่อนหน้านี้นะครับ มันคือสิ่งที่ผมใช้งานจริงแล้วก็เห็นในตลาดบ่อยๆนะครับ ก็จดบันทึก record แล้วก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆเนาะ ก็หวังว่าจะลองเอาไปใช้พิจารณากันดูให้เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์แบ่งปันได้นะครับ เพื่อให้ช่องเราโตต่อไป ผมก็จะมีกำลังใจในการมาแชร์เนื้อหาแบบนี้ต่อไปเนาะ ถ้าเห็นว่ามันดีนะครับ โอเคไหมอ่ะ เรามาพูดถึง part นี้เลยนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้มันเหมือน SNR flip นะครับ หรือว่าใครจะมองว่าเป็นเบรกเกอร์ในลักษณะของแท่งเทียน ในลักษณะของการไม่ได้refine เข้าไปดูสวิงก็ได้นะครับ อ่ะ มันคืออันเดียวกันเลย แต่สิ่งสำคัญเลยคือ บางทีการเข้าที่ fair value gap โดดๆอะ fair value gap โดดๆ แบบแท่งต่อเนื่องกันเนี่ย มันไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรมากนะครับ คือมันมีอย่างเดียวเลยคือ fair value gap แล้วเราแค่อ้างอิงว่าเอ้ยราคามันจะลงมาที่ fair value gap แล้วเดี๋ยวพอมัน test fair value gap แล้วมันจะไปต่อ แต่นะครับ แต่ถ้ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นจุด support หรือว่าเป็นจุดต้านของราคาเนี่ย มันจะดีกว่าไหมถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันคือการดู flip ด้วย และมีนัยสำคัญคือ flip เนี้ยถูกทำลายนะครับ ถูกทำลายด้วย buy pressure หรือถูกทำลายด้วย sell pressure นะครับก็คือแบบมีผู้ซื้อมากเข้ามามาก มีผู้ขายเข้ามามากจนสามารถทำลายแนวรับแนวต้านนี้ไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวเนี้ยมันจะกลายเป็น flip นะครับ ถ้าเราจะ pending แทนที่เราจะ pending ที่ขอบ fair value gap นะครับ และได้ SL ที่กว้าง เราก็สามารถที่จะมา pending ที่ขอบ flip ตรงเนี้ยก็คือแนวรับเป็นแนวต้านหรือแนวต้านเป็นแนวรับได้ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแท่งเทียนหรือเป็นลักษณะของสวิงก็ได้นะ เราต้องลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าคร่าวๆคือให้มันเป็น point นะครับ key point ที่มันมีการ rejection หรือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ พยายามมองให้มันเป็น V shape หรือว่ามองเป็นแบบ weak rejection ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ โอเคไหมอ่ะลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าราคานะครับวิ่งขึ้นไปใช่ไหมครับราคาวิ่งขึ้นไปนะครับปุ๊บเปิดเป็น fair value gap ตรงนี้ก่อนนะเราลองไล่เรียงราคา เกิดเป็น fair value gap ก่อน ราคาเข้ามาลงมา test fair value gap ปุ๊บแล้วก็เด้ง สุดท้ายราคาทุบลงไปเลย ปึ้งอ่ะตอนทุบราคาเนี่ยเขาก็สร้าง fair value gap ไว้ นี่คือ fair value gap ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ นี่คือ fair ที่ 1 นะอ่ะแต่เฮ้ยเราจะ pending เราจะ pending ไหนดี 50% fair value gap ไหม แล้วถ้ามันมีแนวอะไรสักอย่างที่จะมา support ไอเดียเราอ่ะ จะเอาตรงไหนดีนะครับ เราก็จะเห็นว่า โอเค ตรงเนี้ยมันเคยเป็นแนวรับเห็นไหม เป็น V shape มาก่อนนะครับ แนวรับตรงเนี้ยเขาลงมาทดสอบ fair value gap นี้นะครับ และพยายามผลักดันราคาขึ้นไป สามารถทำ high high ได้นะ แต่สุดท้ายมีฝั่ง sell หรือว่า seller เนี่ยลงมา ปิด fair เลยแล้วเปิด fair ใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยถ้าเราเอาจุดที่มัน overlap กันดูนะครับ จุดที่มัน overlap กัน เราก็ได้ว่าตรงเนี้ยคือ SBR ใช่ไหมครับถ้าเราจะ pending โอเค pending ที่ SBR ได้ เห็นไหมก็อาจจะมีคนถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่ pending ที่ตัวของโซนตรงนี้ไปเลยล่ะ ตัวของ supply ไปเลยล่ะ ได้นะครับ แนวไหนก็ได้ แต่อันเนี้ยก็เป็นแนวแรกไง บางทีราคาจะไปไม่ถึงโซนก็ได้นะครับ เราก็พิจารณาแนวนี้เป็นแนวแรกก่อน โอเคไหมเห็นปะตรงนี้ราคาก็ขึ้นมาแตะนิดเดียวนะ เห็นไหมแตะแล้วก็วิ่งเลยนะครับ ขึ้นไปไม่ถึงโซนที่เราวางไว้หรือว่าใคร refi ไว้ด้วยซ้ำนะครับ เห็นปะว่าบางทีการ refi มากนะครับ มันก็มีโอกาสทำให้เราตกรถ แต่แน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่ทำให้เราได้ปลายไส้เช่นกันนะครับนะก็อย่าลืมเอาไปลอง test ลองอะไรกันดูนะครับนะแล้วก็สำหรับสิทธิพิเศษนะครับสำหรับผู้สนับสนุน OXY นะครับ ถ้าใครสมัครนะครับบัญชีกับทาง OXY นะของทาง Eightcap นะครับด้านล่างนี้ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาแล้วก็แจ้งเข้าสู่ community นะครับซึ่งใน community เนี่ยจะมีการอัปเดตสไลด์ที่ผมได้ทำเนี่ยเนาะอย่างตรงนี้ก็เป็นอัพสไลด์ของ Fair Gap ตรงนี้เนี่ยนะครับให้กับทุกคนในนั้นก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้ามีโปรโมชั่นหรือว่ามีอะไรเงี้ยนะครับที่จะมาแจ้งเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนฟรีหรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้เลยนะครับนะก็ฝากไว้นะครับโอเคนะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆอยู่นะครับอยากจะเทรดแนว Fair Gap หรือว่าแนวการ pending order ที่ทำให้เราเนี่ยได้จุดเข้าที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เปรียบตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับก็แนะนำเป็นโบรกเกอร์ Eightcap ได้นะครับเพราะว่า Eightcap เนี่ยทำให้เราเทรดง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการเทรดด้วย spread ที่แคบมาก ยกตัวอย่างเช่นทองคำนะครับ spread แคบสุดเพียง 12 จุดโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมในทุกๆประเภทบัญชีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีของ MT4 MT5 หรือว่า Trading View นะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมด้วยเนาะและสามารถส่งคำสั่งซื้อขายในตลาดเนี่ยรวดเร็วเนาะปิดเปิดได้รวดเร็ว ในช่วงข่าวก็ไม่มีการปรับลด leverage แล้วก็สามารถที่จะเทรดได้อย่าง smooth ด้วยนะครับโอเคและตัวของ Eightcap เนี่ยมีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเนี่ยวิเคราะห์ตลาดได้ง่ายขึ้น โดยมี AI Economic Calendar นะครับรวมถึง Flash Trader นะครับที่ทำให้เรา monitor นะครับแล้วก็ทำการ manage order ที่เราเข้าเนี่ยได้ถึง 2 ชั้นเลยนะครับทำให้เราบริหารจัดการออเดอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับและถ้ามีปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะ inbox นะครับเข้าไปพูดคุยกับตัวของ Support ที่เป็น Support คนไทยนะไม่ต้องรอการแปลนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับก็คือมีปัญหาอะไรก็พูดคุยไปเลยนะครับเขาตอบแบบที่เป็น Support ไทยเข้าใจในสิ่งที่เราจะต้องการจะสื่อนะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้เราได้อย่างรวดเร็วนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้ากระแสตอบรับดีนะครับคลิปหน้าผมจะพามาลุยกราฟจริงกันแล้วก็พา replay กราฟจริงการใช้ Fair Gap แล้วก็การเลือกดู Fair Gap กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ OXY ลาไปก่อนสวัสดีครับ